สวัสดีค่ะ บูที่ปรึกษาการขาย วันนี้บูอยู่กับน้องใหม่ YarisPlay สีใหม่ Ice Pink กระจก Acoustic Glass พร้อมฟังก์ชันดูดซับความร้อน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่สี Dark Mulberry กล้องมองรอบคัน 360 องศา ว้าว ช็อปจุใจเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัว
Shining bright like a sunshine, really high like the stars.
เบาะหนัง two-tone ขาวดำ เดินได้ด้วยสี Dark Mulberry ตรงนี้ก็ Dark Mulberry คอนโซลกลางยังสี Dark Mulberry เลย ระบบปรับอากาศกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 90% เลยนะคะ และคันนี้ราคา 716,000 บาท พร้อมกับระบบ Play Connect Car Telematics ที่เชื่อมต่อคุณกับรถให้สนุกทุกไลฟ์สไตล์ และทั้งหมดนี้คือ Toyota Yaris Play Limited Edition ที่มีเพียง 1,500 คัน สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Toyota Bus ทั้ง 7 สาขา ไม่ว่าจะเป็นเสรีไทย เกษตรนวมินทร์เพชรเกษม ราชพฤกษ์ พระราม 2 รามอินทราและที่นี่วิภาวดี ที่ที่สะดวกสบายสำหรับคุณกด 1268 มากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย